ทุกคนวันนี้พีชจะมาบอกเทคนิคในการนอนแล้วไม่ปวดคอกันค่ะ keyword ที่สำคัญนะคะ ในการที่นอนแล้วไม่เกิดอาการปวดคอค่ะ คือคอต้องอยู่ในท่า neutral position ค่ะ หรือท่าธรรมชาติของคอนั่นเองค่ะ โดยการที่เรานอนหมอนสูงเกินไปนะคะ ก็จะทำให้เกิดอาการปวดคอได้นะคะ แบบนี้บางคนนะคะ นอนแล้วเกิดอาการกดทับบริเวณคอแบบนี้เนาะทำให้หายใจไม่สะดวก เกิดการตึงบริเวณกล้ามเนื้อคอด้านหน้าค่ะ ก็จะทำให้เกิดการปวดคอได้ แต่บางคนค่ะ นอนในลักษณะที่เรียกว่าหมอนเตี้ยหรือไม่มีหมอนเลยนะ สังเกตดีๆนะคะ ก็จะเกิดการที่ศีรษะมันเงยแบบนี้เนาะกล้ามเนื้อคอข้างหลังก็เกิดการหดเกร็งเกิดอาการปวดคอขึ้นได้เหมือนกันนะคะ แบบนี้ ส่วนในเรื่องของการนอนตะแคงนะคะ การนอนตะแคงนี่สำคัญมากเลย ถ้านอนหมอนสูงเกินไปเห็นไหมคะ ศีรษะเรามันก็จะยกขึ้น แต่ถ้าสมมุติว่าเรานอนหมอนที่เตี้ยเกินไปแบบนี้นะคะ หรือการนอนไม่มีหมอนนะ มันก็จะเป็นเหมือนลักษณะที่คอมันตกลงอะค่ะ ตกลงแบบนี้ ชัดๆนะ เห็นว่าคอมันก็จะตกลงไม่เป็นสรีระเส้นตรงแบบนี้นะคะสำหรับท่านอนคว่ำนะคะ ก็อาจจะเสี่ยงทำให้เกิดอาการปวดคอได้นะคะ เนื่องจากกล้ามเนื้อคอไม่ได้อยู่ในท่าที่เรียกว่าพักผ่อนอย่างเต็มที่เนาะ มันเกิดการเอียงไปข้างใดข้างหนึ่งเนาะ แล้วก็เป็นการหดเกร็งของกล้ามเนื้อฝั่งใดฝั่งหนึ่งด้วยค่ะ สิ่งหนึ่งนะคะที่สำคัญมากเลยในการที่เรานอนแล้วปวดคอนะคะ เนื่องจากคอเราไม่มีการ support อย่างเหมาะสม วันนี้พีชมีตัวช่วยง่ายๆนะที่ทุกคนหาได้ที่บ้าน นั่นก็คือผ้าขนหนูของเราค่ะ ที่จะมาลอง support คอ โดยปกตินะคะจะสังเกตเห็นว่าคอของคนเรานะคะ มีส่วนโค้งเว้านะคะ แบบนี้ค่ะลองดูนะ ให้เรานะคะม้วนผ้าขนหนูนะคะ จากนั้นนะสอด support คอเลย อย่างนี้ค่ะรองรับส่วนโค้งเว้าของคอตรงนี้นะคะ แล้วก็เอาหมอนค่ะ นี่ แบบนี้ค่ะ ก็จะ support คอ อันนี้มันจะดีอย่างตรงที่เวลาเรานอนตะแคงอะค่ะ มันก็จะ support คอเราด้วยเหมือนกันค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะไอเรื่องของความหนาของผ้าขนหนูเนี่ย แต่ละคนสามารถปรับตามสรีระของแต่ละท่านได้นะคะ บางคนที่คอสูงหน่อยก็จะม้วนเพิ่มมากขึ้น แต่บางคนที่เรียกว่าช่วงส่วนโค้งเว้าน้อย ก็จะปรับให้เล็กลง แล้วก็สอดไปใต้หมอนแบบนี้ได้เลยค่ะ สำหรับใครนะคะที่นอนถูกท่าแล้วแต่ยังรู้สึกปวดคอหรือไม่สบายคอ อาจจะเป็นเพราะกล้ามเนื้อตึงหรือเปล่าคะ วันนี้พีชมีหนึ่งท่ายืดง่ายๆ ที่เสริมความแข็งแรงของกล้ามเนื้อคอ แล้วก็ยืดกล้ามเนื้อด้านหน้าด้วยนะคะ ไปดูกันค่ะ เริ่มแรกนะคะ ให้หากำแพงก่อนนะ จากนั้นนะเอาหลังชนกำแพงค่ะ แล้วก็เอาศีรษะเก็บคางชนกำแพงเหมือนกัน ตั้งมือ เก้าสิบ องศานะคะ จากนั้นนะคะค่อยๆเลื่อนมือสไลด์ลงแบบนี้นะคะ แล้วก็เลื่อนมือสไลด์ขึ้นแบบนี้เนาะ ท่านี้นะคะจะได้ยืดกล้ามเนื้อด้านหน้าด้วย แล้วก็เสริมความแข็งแรงของกล้ามเนื้อคอด้วยนะคะ โดยทำท่านี้นะคะ ประมาณ ห้าถึงสิบ ทีค่ะ ก็จะเป็นการช่วยยืดแล้วก็เสริมความแข็งแรงของกล้ามเนื้อคอกันค่ะ ใครที่มีอาการปวดคออย่าลืมนำเทคนิคพวกนี้ไปปฏิบัติดูนะคะ แล้วก็ใครที่ชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้พีชด้วยนะคะ วันนี้พีชต้องไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย